ไปกันเตะกระบี่กันบ้างนะครับเตะกระบี่นี่ก็เปิดการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานประจำด่านชุมชนนะครับ โดยมีการดำเนินงานในปีนี้เนี่ยเป็นปีงบประมาณ 2568 แล้วนะครับ
อืม
และวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาครับนายอนุวัฒน์ โมดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานประจำด่านชุมชนในพื้นที่จังหวัดกระบี่ประจำปีงบประมาณ 2568 พร้อมกับผู้หน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมแพทย์พราวแซงฮูลาฮูลากอล์ฟครับ
ค่ะโดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกระบี่ค่ะเข้าก็รวมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้วิเคราะห์ถึงปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนค่ะพบว่าปัจจัยด้านยานพาหนะนะคะที่เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็คือรถจักรยานยนต์หรือรถเครื่องนี้แหละยานพาหนะที่ผู้เสียชีวิตใช้ขับขี่สูงสุดนะคะคิดเป็นร้อยละ 76 ค่ะถึงแม้ว่าจังหวัดกระบี่ค่ะจะมีการดำเนินการ รณรงค์และการประชาสัมพันธ์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างต่อเนื่องก็ตามแต่สถิติการเกิดอุบัติเหตุและผู้เสียชีวิตก็ยังคงเพิ่มขึ้นค่ะโครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ประจำด่านชุมชนมีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่มีลักษณะทักษะในการปฏิบัติงานในการป้องปรามตักเตือนและควบคุมพฤติกรรมผู้ขับขี่ในการใช้รถใช้ถนนในด่านชุมชนรวมถึงการขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายค่ะในการดำเนินป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและการป้องกันสาธารณภัยที่ว่าเกี่ยวข้องในพื้นที่ได้อีกด้วย
ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับก็บอกว่าจากสถิติที่เกิดอุบัติเหตุในปีที่ผ่านมานี้มีผู้เสียชีวิต154คนเฉลี่ยเดือนหนึ่ง12คนเลยนะครับ
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะดังนั้นการเตรียมความพร้อมในการรับมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับชุมชนก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและก็ต้องเร่งเสริมสร้างให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนเลยครับ
การลดได้ก็ต้องเริ่มจากตัวเรานี่แหละนะคนในชุมชนกันเองก็ตักเตือนกันได้นะคะนะความรู้ก็สำคัญค่ะ
อืม อืม อืมครับผม